โอเคครับ ก็สวัสดี อันนี้มันเป็น คลิปแรกที่พูดแล้วก็ ดึกมาก ง่วงนอน ส่วนวันนี้เราก็จะมาทำ บอทพดของผมนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก่อนนะ ย้ายตัวก่อน โอเค อ๋อแล้วก็ผมลืมบอกไว้ว่า บอทนี่มันเป็นชื่อมันชื่อว่าคลิกผู้ช่วย นะครับ ไปพิมพ์หาใน Google Play Store ได้เลย โอเคครับ ไปชมกันเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นบอทพดที่ใช้นะครับ ไปดูเลยว่ามีผมตั้งค่าแบบไหนไว้บ้าง โอเคครับ ก็ส่วนมาก ผมจะใช้แค่อันแรกนะ 350 ถ้าเป็นโจมตีปกติของผมจะใช้ไปแค่ 30 25 30 นี่แหละ มันจะแบบพอดีพอดีกันแหละ
บ่แล้วมันต้องโมกแล้ว
ของผมมันเวลตันแล้วมัน ดีเลย์อาจจะเร็ว หรือไม่ใช่ <laughs> โอเค โอเคก็ตามนี้เลยนะดูเอา skill ที่ 4ก็ปกติแต่ที่ 5 นี่คือ อันที่ 5 นี่มัน ต้องเพิ่มมาเยอะหน่อยครับ จาก 350 ก็มาเป็น 600
กูจะบอกวิสูนั่น
คลิกก็หลายรอบอยู่ครับ เพื่อให้มันติด โอเค ไปด
โอ้ยยู ไง
ตอนกดบอทตีได้เลย ผมจะเปิดให้มันมีหมายเลขขึ้นมาแล้วก็ไม่มีหมายเลขนะ ชมยาวๆไป โอเคครับ ก็เป็นไงบ้าง ที่ตีไปนานมาก อันนี้ก็เป็น status พดอินของผมนะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วแหละ จะไปใช้ จะไปเปลี่ยนไปเล่น STR ละ ส่วนหินสีก็ เน่ามาก ไม่มี ใส่ผิดสีด้วย โอเค ส่วนของก็มีแค่นี้แหละ ตามที่เห็นนะ ใส่ดาจาโต ราชโตนี่คือทั้งตัวกับทั้งตัวยกเว้นชุด โอเคก็ มีแค่นี้ครับ วันนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ จะเปลี่ยนมาเป็น STR ก่อนอื่นต้องรีสตาร์ทก่อน
ใช้ซอฟหรือเปล่าพี่
รีสเตตัสกัน สดๆเลย โอเคสายต่อไปน่าจะใส่แบบนี้แหละ อัพอย่างนี้ดิ อ๋อ ก็ ขอบคุณ ที่รับชมคลิปจนจบ โอเคเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย